ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆค่ะ ลองธรรมดูที่เราได้พาพนักงานของเรานะคะ ไปปฏิบัติธรรมในหัวข้อ Format จิต Delete อารมณ์ค่ะ มีทั้งการฟังธรรมนะคะ การสมาทานศีลรวมถึงการเล่นโยคะเพื่อปรับสมดุลของชีวิตด้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาฟังความรู้สึกของพนักงานค่ะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะคะ ว่าหลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมกันแล้วเนี่ยเขารู้สึกยังไงกันบ้าง ไปฟังความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
ค่ะ กิจกรรมลองธรรมดูอันนี้เป็นกิจกรรมแรกของบริษัทที่พี่ได้มาร่วมด้วยอะนะคะ เพราะว่าสนใจอยากลองปฏิบัติธรรมมานานละ แต่ไม่มีโอกาสสักที วันนี้บริษัทจัดอันนี้เป็นคอร์ส หนึ่งวันเต็ม แต่ไม่ต้องมีค้างก็เลยเออสะดวก แล้วก็พบว่าจัดได้ดีมากค่ะ สะดวกสบายดีทุกอย่างทั้งสถานที่ทั้งการอบรมคอร์สทั้งหมดทุกอย่างดีมากๆ ขอให้จัดอย่างนี้อีกเยอะๆนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมลองธรรมดูอะค่ะ ก็ได้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตเลยอะค่ะแล้วก็ได้แนวทางในการดำเนินชีวิตทั้งในชีวิตในที่ทำงานแล้วก็ชีวิตครอบครัวน่ะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทีมงานผู้จัดมากเลยนะคะแล้วก็รอที่จะร่วมกิจกรรมต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็รู้สึกมีความสุขครับที่ได้เป็น ส่วนหนึ่งในโครงการนี้ครับ หลังจากการปฏิบัติและศึกษาในวันนี้ก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานครับ เพื่อองค์กรของเราครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้จิตใจมีการพัฒนาแล้วก็ส่งต่อความความรู้สึกดีๆให้กับคนรอบๆข้างนะคะคิดว่าคนในองค์กรสยามพิวัตรก็จะได้รับ ความรู้สึกดีๆเป็นการตอบแทน